โรงเรียนบ้านแข้ด่อนหนองบัว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 33 หมู่ที่ 4 ตำบลเบิก อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 62 คน นำโดยท่านผู้อำนวยการ นายสุริยา ธิราธรรม มีข้าราชการครู 4 คน ครูธุรการ 1 คน ครูลูกจ้างชั่วคราว 3 คน โรงเรียนบ้านแข้ด่อนหนองบัว ได้จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และปฏิบัติเอง โดยใช้หลักการบริหารจัดการด้านหลักการเสาห้า สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ การบริหารจัดการด้วยหลักการเสาห้า สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนประกอบด้วย 1. โรงเรียน 2. ชุมชน 3. วัด 4. เครือข่าย และ 5. หน่วยงานต่างๆ 1. โรงเรียน ครูปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มศักยภาพ จัดการเรียนการสอนโดยนำ Active Learning มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มประสิทธิภาพ 2. ชุมชน โรงเรียนได้จัดหลักสูตรท้องถิ่นมาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการเรียนรู้ และโรงเรียนยังให้ความร่วมมือกับชุมชน มีกิจกรรมนักเรียนอาสา ช่วยเหลือชุมชนในรูปแบบต่างๆ 3. วัด โรงเรียนได้นำนักเรียนร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพื่อช่วยส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ให้แก่ผู้เรียน 4. เครือข่าย โรงเรียนให้ความร่วมมือประสานงานในกลุ่มเครือข่ายเป็นอย่างดี เพื่อให้การพัฒนาผู้เรียนเป็นไปในแนวทางเดียวกัน 5. หน่วยงานต่างๆ โรงเรียนให้ความร่วมมือช่วยเหลือหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง อันจะนำผลมาสู่การพัฒนาโรงเรียนอย่างยั่งยืน ด้วยการบริหารจัดการหลักเสาห้า สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทำให้โรงเรียนบ้านแข้ด่อนหนองบัว มีการจัดการเรียนการสอนอย่างเต็มประสิทธิภาพ อันจะนำผลไปสู่ความสำเร็จดังนี้ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันแกะสลักผักผลไม้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ณ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นตัวแทนเครือข่ายโรงเรียนรัตนบุรี 4 จัดแสดงแกะสลักผักผลไม้ ในกิจกรรมถนนวิชาการ งานช้างจังหวัดสุรินทร์ ได้รับรางวัลชมเชยจากการประกวดคลิปสั้นแอปพลิเคชัน TikTok จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 โรงเรียนบ้านแข้ด่อนหนองบัว ขอขอบพระคุณค่ะ
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to